โอเคค่ะอ่ะ เรามาต่อกันอีกนิดหน่อยนะคะ กับเรื่องของรสชาติของอาหารเนาะ เดี๋ยวนี้จะพาไปฝึกเล่นเกมไปด้วยกันเลยนะคะ โอเค so this this kind of like easy games that you can practice with your children okay ก็จะพาไปฝึกเล่นเกมง่ายๆ ที่เอาไว้ใช้กับน้องๆในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ เราสามารถใส่ความ create หรือ creative ได้เลยเต็มที่เนาะโอเคสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรหรืออยากได้เกมอื่นๆ เพิ่มเติม เดี๋ยวครูโบจะแนบไว้ให้นะคะ แล้วก็ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วไปต่อกันที่อันถัดไปอันนี้นะคะ Alright sweet sweet รสชาติเป็นยังไงคะ หวานใช่ไหมคะ sweet it is sweet it tastes sweet อ่ะ พูดตามสั้นๆ ง่ายๆ กับครูโบได้ว่า it's sweet สามครั้งพร้อมๆกัน it's sweet it's sweet it's it's too sweet อ่าลิ้นพันกันนิดหน่อยเนาะโอเค อ่ะ ไหนเรามาบอกกันซิว่ามีเมนูอะไรที่หวานบ้าง โอเค เราไปฝึกกันง่ายๆ มีหลากหลายคำที่ในไทยใช้ทับศัพท์กันแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ Alright ถ้าถามเป็นประโยคง่ายๆ ในการฝึกใช้เล่นเกมกับครอบครัวที่บ้าน Tell me five things or five menus that are sweet. Tell me five menus that are sweet เห็นไหมได้ประโยคคำถามไปด้วยนะคะ Tell me five menus that are sweet อ่ะ โอเคครูโบเว้นแก็บให้ทุกคนช่วยกันนึกนะ Alright one two three four five มีเมนูอะไรบ้างคะ ที่มีรสชาติหวาน Alright จะเป็นของหวานก็ได้ จะเป็นของคาวก็ได้คำว่า sweet นอกจากจะแปลว่าเป็นรสชาติหวานแล้ว เขายังแปลเป็นในหมวดของของหวานได้ ถ้าต่อจากนี้ไป เราเริ่มสังเกตจากสิ่งของรอบตัวเรา เราสามารถดูที่เมนูต่างๆได้ ตามร้านพวกแบบร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ยนะคะ ได้ว่าเขาอาจจะใช้คำว่า sweet เนาะหรือ dessert ก็ได้ ของหวานเราออกเสียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวออกเสียงตามไปด้วยกันนะคะ sweet Sweet ถ้าเขาอยู่ในรูปของ noun หรือสิ่งของที่จับได้ หมายถึงว่าหมวดอาหารอะไรเงี้ยนะคะ เขาจะใช้ sweet แทนหมวดของหวานได้ค่ะ sweet sweet อ่า alright โอเค แต่อีกคำหนึ่งที่แปลว่าของหวานเหมือนกันที่เรารู้มาตลอด แต่เราอาจจะยังไม่มั่นใจว่าออกเสียงว่าอะไร เราสามารถออกเสียงแบบนี้ได้เลยนะคะ dessert dessert กินแล้วมันเป็นไงคะ กินแล้วมันฟินดีใช่ไหมคะ alright กินแล้วมันฟินดีเยี่ยมเลย จำง่ายๆ เทคนิคการจำแบบนี้ก็คือ dessert นะคะ alright อ่ะมีเมนูอะไรบ้างที่เป็นรสชาติหวาน ง่ายๆเลยเนาะ สร้างประโยคไปด้วยกันแบบง่ายๆ อย่างที่ครูโบย้ำเมื่ออันเมื่อสักครู่นี้ว่ามันจะเป็น subject verb ตามด้วย objective ก็คือประธาน กริยา แล้วก็กรรมต่างๆ เนาะที่เราจะบอกขยายว่ามันคืออะไร อย่างง่ายๆ อันนี้เลยก็คืออ่ะอย่างเช่น ถ้าเราบอกเมนูเป็น cake ใช่ไหมอาจจะตรงกับครูโบหรือไม่ตรงก็ได้ไม่เป็นไรนะ alright cake is sweet ง่ายไหมคะ cake is sweet สำหรับใครที่ไม่ได้เลย ก็สามารถมาค่อยๆ ปูพื้นฐาน เรียนรู้แบบนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ฝึกได้ไม่ยากเลย Cake is sweet. Okay, good job. Tap tap. โอเคอ่ะไปต่อกันที่มีเมนูอะไรที่เป็นรสชาติหวานที่อาจจะไม่ใช่ขนมก็ได้ อาจจะไม่ใช่ของหวานก็ได้อะครูโบให้หนึ่งอย่างกันเมื่อกี้แอบให้ไปแล้วอะไรเป็นสีเขียวๆ What is green? What menu is green? What menu is green? เมนูอะไรเป็นสีเขียว For example, for for the food, okay, for the food, green curry is sweet. แถมให้อีกหนึ่งคำใน paper นี้ไม่มี แต่take note เข้าไปได้ ใครอยากรู้คำศัพท์ก็ทักมาถามได้ โอเค Green curry is sweet and creamy. Creamy creamy ก็คือแบบรสชาติเป็นครีมครีมหรือนัวนัวอะไรเงี้ยเนาะคล้ายๆแบบแกงเขียวหวานหรือลาเต้ลาเต้ในประเทศไทยก็จะแบบรสชาติ creamy, it's creamy อะไรเงี้ยค่ะ ได้เลยเวลาที่เราจะอยากจะสื่อสารกับคำไหนๆ เราเอามาวางง่ายๆ แค่นี้เองเลย เช่น latte is creamy. Latte is creamy. Green curry is creamy.
And sweet บอกสองสิ่งเราใช้ and มาเชื่อมได้สำหรับประโยคง่ายๆ ที่เราเอาไว้ใช้พูดกับน้องๆได้ในทุกๆวันนะคะ Alright โอเค เห็นไหม จากคำว่า sweet เราก็แตกแยกย่อยออกไปแบบได้อีกเยอะแยะมากมาย และครูโบก็แถมคลังคำศัพท์ที่ไปบอกกับ texture ต่างๆว่า creamy ก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค มี sweet creamy อ่ะแถมให้คำในนี้ยังไม่มีเหมือนกันคำว่ารสชาติมันเป็นมันๆอ่ะ มันๆเยิ้มๆอ่ะ มันๆแบบเหมือนอาจจะเป็น crispy pork หมูกรอบใช่ไหม crispy pork อ่ะหมูเราใช้ pork โอเค crispy pork หรืออะไรดีล่ะ น้ำมันพืชต่างๆ ใช่ไหม ถ้าเรานึกถึงคำว่าน้ำมันในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรคะ อันนี้เป็นเทคนิคการเรียนรู้ของครูโบและลูกๆหมื่นกว่าคนที่เราได้สร้างมานะคะ น้ำมันเราใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เออเออเออง่ายๆเลยที่ไว้ใช้ทาผิวก็ก็อันเดียวกัน แต่เขาก็จะแตกชนิดว่าแบบเออมันเป็นน้ำมันประเภทไหน เราใช้ง่ายๆแบบนี้นะคะ oil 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 คือน้ำมันต่างๆ นั่นเองนะคะอ่ะแต่เวลาจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมันมันเราจะใช้ได้ว่า oily oily it's oily โอ้ยมันมันมากเลยค่ะเมนูนี้ มีอะไรบ้างอ่ะครูโบนึกก่อน อย่างเช่น เอ่อกล้วยแขกดีไหม <laughs> โอเค กล้วยแขกเนาะ ภาษาอังกฤษมันจะง่ายแบบนี้เลย เขาจะดูแค่วิธีการค่ะ เขาจะดูแค่วิธีการว่าเอ่อเมนูนั้นๆนะคะเมนูเมนูนั้นๆนะคะเขาผ่านกระบวนการอะไรมาเนาะ อย่างเช่น กล้วยแขกภาษาไทยใช่ไหม แต่ภาษาอังกฤษมันคือกล้วยที่นำไปทอดใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยนะ ใช้แบบนี้เหมือนใช้เหมือนไข่ทอดก็คือไข่ดาวบ้านเรานั่นเอง เราจะใช้ว่า fried banana fried banana fried banana is oily แปลว่าอะไรคะ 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 โอเค fried banana ก็คือกล้วยกล้วยแขกหรือกล้วยทอดนั่นเอง ตามด้วย is ที่สอนไว้ subject มาแล้ว ประธานคือ fried banana is oily กล้วยแขกมันเป็นยังไงคะทุกคน กล้วยแขกมันมันมากๆเลยอะซึ่งกินบ่อยๆมันดีไหมคะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ but it's yummy, right? It's tasty for for some people, yeah. แต่มันก็อาจจะแบบเออรสชาติดีสำหรับบางคนนะนะคะ เราก็สามารถเอาไปใช้แบบนี้ได้สำหรับใครที่นึกเมนูอื่นๆออกที่เป็น oily ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะ นึกไม่ออกว่าเมนูนั้นใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไร พิมพ์ภาษาไทยมาก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ เราจะได้แบบมีการ communicate หรือการสื่อสารให้เก่งขึ้น ทุกคนก็จะได้เก่งขึ้นไปตามครูโบ ขออีกหนึ่งเมนูที่แบบมัน oily ได้ไหมคะ มีอะไรที่มัน oily อีกบ้าง omelette ได้ไหม omelette อย่างที่ยกตัวอย่างไป อี พี ที่แล้วเนาะ omelette สำหรับใครที่แบบไปเจอแม่ค้าทำแบบน้ำมันท่วมๆเลยฟูๆเลย เออ แล้วกัดเข้าไปแบบ you bite it, you take a bite and then oh, it's so oily เราก็ใส่ feeling แบบนี้เข้าไปได้นะ It's so oily, uh, I don't like it. It's so oily, I don't like it. ไม่ชอบก็พูดแบบนี้ได้ครูโบ slow down ช้าๆให้ฟัง I don't like it. I don't like it. I don't I don't like it. เสียงมัน blend เข้าไป like กับ it ก็เลยกลายเป็น like it, like it. I don't like it. I don't like it because it's oily. Because ตามด้วย subject บวก verb ได้เลย because it's oily. Okay, omelette is oily. Omelette is oily. I don't like it. I don't like oily. That's good. Easy. มีเมนูอื่นๆอีกไหมคะ มีอะไรอีกบ้าง oily มันจะเป็นลักษณะแบบมันๆนะคะ มันๆเยิ้มๆ ดูแบบมีความน้ำมันท่วมๆอะค่ะ เราก็สามารถยกตัวอย่างประโยคอื่นๆ เพิ่มเข้าไปได้อีกด้วยเหมือนกันนะ โอเค อ่า เดี๋ยวค่อยมาแชร์กันต่อว่ามีอะไรอีกบ้าง อ่ะ For sweet sweet I give you two example about it, right? Okay เราไปต่อกันที่ it tastes hot and spicy. It tastes hot and spicy. Hot and spicy คือเผ็ดและร้อนใช่ไหม ประเทศไทยเราก็ค่อนข้างเป็นแบบขึ้นชื่อในเรื่องอาหารเผ็ดร้อน อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บเวอร์อะไรเงี้ยอยู่เหมือนกันเนาะะไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำ หรือจะเป็นต้มยำต่างๆ ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยคำว่ามีชื่อเสียงเราก็ใช้คำว่า famous อะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน Hot and spicy. Tell me about five menus that are hot and spicy. Tell me five menus that are hot and spicy. ครูโบขอ ห้า เมนูที่จะมาบอกว่าเป็น hot and spicy ได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวครูโบให้เวลาสักครู่หนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะ เราได้เมนูที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆ มันก็จะมี signature dish, right? Signature dish in Thailand, signature dishes in Thailand, like เอ่อฝรั่งหรือ foreigner love to eat this, or Thai people love to eat this dish. Okay.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Alright, okay. Hot and spicy. I would say spicy salad. อะไรนะที่มันดังๆมากที่ที่ในพัทยาเนาะ After Yum ใช่ไหมคะ Have you ever tried that? โอเค เคยมีใครเคยไปลองไหมคะ สาวกชาวพัทยาหรือว่าชาวชาว Bangkokian เนาะคนกรุงเทพอะไรเงี้ยเนาะ Alright, okay. After Yum อะไรเงี้ยเนาะก็เราก็จะใช้ว่า spicy salad. Spicy salad is hot and spicy ก็ได้เหมือนกันแบบมันเผ็ดร้อนอะเผ็ดเผ็ดร้อนในที่นี้อาจจะเป็นเผ็ดร้อนเชิงพริกก็ได้นะ โอเค spicy salad ยำนะคะ Spicy salad is hot and spicy อ่ะมีชื่อเมนูที่แบบค่อนข้าง famous หรือมีชื่อเสียงใน Thailand อีกด้วยเหมือนกันก็จะมีต้มยำกุ้ง right? ต้มยำถ้าฝรั่งเวลาเขาอธิบายอะค่ะ เวลาที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นๆเป็นอย่างไร เขาก็จะอธิบายตามรสชาติ แล้วก็สิ่งที่เขาเห็นเนาะ อย่างต้มยำกุ้งในประเทศไทยอะเวลาเขา define หรืออธิบายอะค่ะ เขาจะใช้แค่ว่า like spicy soup, spicy soup ก็คือต้มยำกุ้งมันเป็นลักษณะของซุป ซุปคือซุปที่เป็นน้ำน้ำเนาะ โอเค อาจจะเป็นแบบข้นก็ได้ อาจจะเป็นใสก็ได้ ถ้าเป็นใสเราจะเรียกว่า clear soup, clear soup. Okay, but this one, like, we gonna say tom yum goong, tom yum goong, it's hot and spicy, or this spicy soup, it's hot and spicy. อ่ะมันทั้งเผ็ดและร้อนเลยอะค่ะแบบ oh, I can't stand บางคนก็ทนไม่ไหวเนาะ can't stand โอเค แบบนั้นก็ได้เนาะสำหรับเมนูที่สองที่เป็น hot and spicy โอเค ง่ายๆนะคะ พูดตามกันนะ Tom yum goong, it's hot and spicy. โอเค Tom yum goong, it's hot and spicy แต่จริงๆแล้วหลักการในการพูดภาษาอังกฤษอะค่ะสำหรับพวกที่เป็นเมนูไทยหรือสิ่งต่างๆที่เป็นชื่อคนที่เป็นภาษาไทย เราสามารถพูดให้ชัดได้เลยนะ โอเค เช่น เช่น ต้มยำกุ้ง is hot and spicy อ่ะส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษเราก็พูดภาษาอังกฤษให้ชัดได้ สมมติเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรก สามารถฝึกเลียนเสียงครูโบ แล้วก็แนะนำให้ฝึกดูหนังหรือฟังเพลง เลือกที่ชอบที่ชอบอะค่ะ ได้เลยว่าเราชอบไปทาง media ไหน ถ้าเราฝึกมันบ่อยๆ มากพออะค่ะ เราก็จะเก่งภาษาอังกฤษรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทีนี้พอเราได้basic ไปแล้ว ได้ไปฝึกกับลูกน้อย แล้วเราไปเติมคลังที่มัน upper level ขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้คลังคำศัพท์เราก็จะแบบไต่ระดับได้อย่างรวดรวดเร็วครูโบเชื่อว่าทุกคนก็จะเก่ง และมั่นใจในภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันได้อย่างรวดเร็วเนาะ rapidly. Alright, good job. It tastes hot and spicy. It tastes hot and spicy. Good job. Okay, tap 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 tap. อ่ะส่งพลังให้อีกสองประโยคแล้วกันเนาะอีกสองประโยคก่อนที่เราจะไปนะคะอ่าสองประโยคก่อนที่เราจะไปนะ It tastes juicy. It tastes juicy. รสชาติเป็นยังไงคะ Juicy เป็นความฉ่ำน้ำค่ะ Juice มันเป็นแบบเหมือนน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ ตอนที่เราเรียนโรงเรียนไทยทั่วไปอ่ะมันน่าจะให้ส่วนใหญ่เขาจะออกเสียงกันผิดๆก็จะเป็น juice อย่างนั้นใช่ไหม แต่การออกเสียงให้ถูกต้องเราจะออกแค่ว่า juice juice อ่ะ alright พอมันมาเติม c เข้าไป it's juicy it's juicy เรานึกเมนูออกไหมคะ ผลไม้อะไรหรือผักอะไรอาโบแนะนำให้เป็นผลไม้ละกันเนาะจะเห็นภาพได้ชัด about fruit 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 เราก็ออกเสียงชัดๆ ได้แบบนี้ เสียงสั้นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นอาหารใช่ไหมคะ เราจะออกเสียงยาว food food อ่ะ อันนั้นจะเป็นอาหารละ F O O D food food อ่ะ แต่ส่วนผลไม้นะคะ เราจะออกเสียงแบบนี้ fruit fruit Okay, tell me five fruits that are juicy. Tell me five fruits that are juicy. อันนี้เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้นะว่า เอ๊ะ พอ juicy อ่ะ เราไม่ต้องท่องจำแล้วนะคะ แต่เรายกตัวอย่างมาในหัวบ่อยๆบ่อยๆ เราทำซ้ำแบบนี้รับรองเก่งแน่นอนนะ โอเค Uh, as you can see from this picture อย่างที่น้องๆ หรือคุณแม่ได้เห็นจากในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพอะไรคะ แตงโม แตงโม แตงโมใช่ไหม <laughs> ใครใครพูดแตงโมโดยที่ไม่ใส่ทำนองเพลงได้ไหม alright แตงโมใช่ไหมแตงโมภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า watermelon watermelon alright เราสร้างประโยคแบบนี้ได้ คุณ watermelon เขากลายเป็น subject ของประโยคนี้ใช่ไหมคะ เวลาจะบอกว่าเขาฉ่ำน้ำเราจะพูดแบบนี้ Watermelon is juicy. Watermelon is juicy. Is that easy? Watermelon is juicy. แตงโมเป็นผลไม้ที่มีความฉ่ำน้ำ แตงโมมันฉ่ำน้ำนะ มันเป็นแบบรสชาติแบบหวานฉ่ำฉ่ำน้ำอะไรเงี้ย juicy จะเป็นลักษณะของการแบบ juicy ฉ่ำน้ำฉ่ำน้ำอะค่ะ อืมมีอื่นๆอีกมากมาย มี fruit ชนิดต่างๆ อีกมากมายที่มีความฉ่ำน้ำครูโบยกตัวอย่างให้ง่ายๆเนาะ มีใครนึกอย่างอื่นออกไหมอ่ะครูโบให้เวลา สาม วินาที one two three okay I will say orange Orange มีความฉ่ำน้ำไหมคะ อ่ะ orange มีความฉ่ำน้ำฉ่ำน้ำนิดหนึ่งเนาะฉ่ำน้ำที่มันมีน้ำข้างในเยอะๆอะค่ะ กับง่ายๆเลยนะ kiwi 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 อ่าโอเค kiwi ก็มีความฉ่ำน้ำเนาะและอีกหลากหลายเมนูที่เป็น fruit เนาะที่มีความฉ่ำน้ำถ้าเรายกตัวอย่างเราก็ใช้แบบเดียวกันค่ะ Orange is juicy อ่าเวลาที่ดึงเกมมาเล่นกับน้องๆอะค่ะ เราก็สามารถ give a clue หรือให้คำใบ้น้องแบบนี้ได้ว่า it's kind of fruit อ่าเรายังไม่บอกนะว่าสิ่งนั้นคืออะไร เราสามารถแบบถือ card ไว้ด้านหลังแบบนี้ได้ แล้วแบบไม่ให้ให้ไม่ให้เด็กเห็นนะคะ ไม่ให้น้องๆเห็นสำหรับเด็กที่แบบเอ้ยเริ่มโตขึ้นมาอีกหน่อยแล้วนะคะ โอเค it's it's kind of fruit it's kind of fruit มันเป็นประเภทของผลไม้ It's juicy มันมีความฉ่ำน้ำ It's sweet มันมันหวานนะ เนี่ยเราใบ้สามคำใบ้อะมันก็จะกว้างไปแล้วใช่ไหมมันก็จะกว้าง มันก็จะสนุก เด็กก็จะสามารถถามกลับมา Is it orange? Is it mangosteen? Is it guava? Is it banana? อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะให้scope เขาในการที่เราเพิ่ม logical thinking อะค่ะ การคิดแบบเป็นเป็นกระบวนการหรือการคิดแบบมีตรรกะ ให้เด็กๆแบบว่าตรรกะนะ แบบว่าให้เด็กแบบฝึกคิดด้วยกลยุทธ์ต่างๆ กระบวนการฝึกคิดต่างๆ ก็จะช่วยน้องให้เป็นเด็กที่แบบมีความคิดเนาะเติบโตได้อย่างสวยงาม ซึ่งเกมพวกนี้เราก็จะใช้ในคลาสสดที่ที่ Smart English เยอะมากเลยอ่าสำหรับใครที่มีโอกาสนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ว่าเอออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวครูโบก็จะนำเทคนิคดีๆ ต่างๆ มาให้กันไปอ่ะได้เมนูอะไรมาบ้าง ได้ชื่อผลไม้อะไรกันมาบ้างที่มีความ juicy juicy ฉ่ำน้ำนะฉ่ำน้ำ Alright โอเค สุดท้ายสุดท้าย bitter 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 ก็มีความขมนั่นเองนะคะ ความขมนะคะ It's bitter โอเค เรามาดูว่ามีเมนูอะไรที่มันขมนะ ถ้า define ง่ายๆ ถ้าบอกง่ายๆ ก็สร้างแบบนี้ได้ ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึง coffee ใช่ไหมหรือแบบกาแฟใช่ไหมคะ บางคนก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องออกเสียงแบบไหน ถ้าออกเสียงง่ายๆ แบบนี้ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นก็จะเป็น coffee coffee โอเค Coffee is bitter อ่ะหลักการง่ายๆเหมือนกัน coffee ตอนนี้เป็นประธานแล้ว ตามด้วยกริยาเนาะ subject verb and objective โอเค Coffee is bitter โอเค Coffee is bitter โอเค มีเมนูอื่นๆอีกไหมคะที่แบบรสชาติขม อ่ะ ถ้าใครนึกออกสามารถบอกมาได้นะครูโบอาจจะนึกออกไวๆอาจจะเป็น dark chocolate dark chocolate นะ ก็อาจจะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นแบบไม่ใส่นมเนาะโอเค dark chocolate it's a little bit bitter too alright okay สำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถทักมาตรงนี้ได้เลย ใครจำคำไหนได้แล้วบ้าง พิมพ์ทวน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  บ่อยๆ กันได้เลยนะคะ และอยากรู้อะไรเพิ่มเติม พิมพ์ทิ้งไว้นะ แล้วเดี๋ยวครูโบก็จะมาให้ข้อมูลดีๆ แบบนี้ไว้นะคะ เพื่อให้ฝึกฝนภาษาอังกฤษให้เก่งและมั่นใจไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี ถัดไป Bye See ya.